พี่เอ็มไหนๆก็สวยแล้วรวยแล้วหาคู่สักคนคนนี้หนูลองแนะนำ
คนไหนอ่ะ
อ๋
ว้า
นี่
อ
เป็นยังไง
ว
นี่เป็นหมอ
แซ่บอ่ะ
โอ้โห
คนนี้ชื่อว่าดรไมค์ค่ะ ดรไมค์เป็นหมออยู่ที่นิวยอร์กบอกเลยว่าแซ่บมาก
เออ เออ
แล้วดรไมค์เนี่ยชอบโพสต์หมาชอบโพสต์รูปกับหมา
อื
หมาเนี่ย
ม
อืม
ชื่อร็อกซี่ เป็นสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ แบบว่าเป็นหมอที่กำลังฮอตมากในโลกโซเชียล ตอนแรกนะมีคนติดตามไม่เท่าไหร่ ตอนนี้นะเพียงแค่วันเดียว
เท่าไหร่จ๊ะ
คนติดตามขึ้นถึง สามแสนสองหมื่นสี่พัน กว่า follower
โอ้โห
อ๋อเขาตามหมาไง
และกำลัง ไม่อ้าว
ไม่ตามหมอสิ
ตามหมอสิ
เอาเหรอ
หมอ
อืม
คุณ
แซ่บอ่ะ
เออเขาแซ่บอะแล้วดูหุ่นเขาแล้วเขาชอบโพสต์กับหมาแบบน่ารัก แล้วเขาบอกว่าตอนนี้กำลังแบบยอดขึ้นแบบต่อเนื่องมาก ๆ เลยดูดิ ดูหุ่นดิ
โอ้โหอันนี้
หุ่น
แซ่บ
เออ
กล้ามปูมาก
มากเขาเป็นหมอที่ทำงานอยู่ในนิวยอร์กเป็นหมอ
อ่า
ค่ะ
มาสองปีแล้วนะคะ
นี่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากที่จะไปตามหมอแซ่บๆในอินสตาแกรม
ใช่
at ดร Mike
ค่ะ
เข้าไปดูกันเลย
อ่าโอเคเดี๋ยว
ด็อกเตอร์ไมค์
เออ
ไปส่องเดี๋ยวไปส่อง
นี่
จริงๆเนี่ยเนี่ยจะมี follower เพิ่มอีกคนหนึ่งคือเรา ดูหุ่นดิ
อืม
กิฟ
โอ้ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้ว เอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลยเนี่ย
เร็วทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็ว
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆ
อ่ะ
อีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะ